สวัสดีครับรีวิว Keeway Superlight นะครับ คันนี้รถปี 16 นะครับ จัดทรงมาเท่ๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบ สไตล์นี้นะครับ คนโสดอย่างเงี้ยครับนั่งคนเดียว นะฮะระบบไฟติดครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ เดี๋ยว service ให้สวยๆเลย ของเหลวเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ ฟังเสียงเครื่องนะครับเช้าๆ เป็น4จังหวะสตาร์ทมือนะครับ ท่อบึ้มมากคันนี้ ลั่นทุ่ง เสียง chopper เลยครับ เสียงแน่นๆเลย เป็นลูกเลย เครื่องเงียบๆนะฮะ ที่เปียกอยู่นี่คือเพิ่งล้างเสร็จนะครับ หยดปืนด้วยเนี่ย ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ระบบไฟต่างๆติดครบนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีหน้าร้านนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ